เกิดอะไรขึ้นกับบัลลังก์แชมป์รถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปครับเนี่ย แบรนด์ที่เคยแบบนอนมาเลยอะเหมือนจะไม่มีใครสู้ได้ ตอนนี้กำลังโดนท้าทายหนักมากเลยนะครับ วันนี้ 2 ตุลาคม 2025 เราจะมาคุยกันให้ลึกไปเลย ถึงเบื้องหลังศึกครั้งนี้ที่แบบข้อมูลล่าสุดนี้ส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่แบบต้องจับตาดูเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่ ตัวเลขยอดขายที่มันเปลี่ยนไป แต่มันสะท้อนถึงการสู้กันด้วยกลยุทธ์ที่เข้มข้นมาก ๆ ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ของสหภาพยุโรป EU นะคะ ที่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากสมาคมผู้ผลิตรถยนต์ยุโรปโดยตรงเลย ACEA นะครับ แล้วก็มีรายงานจากสำนักข่าวชั้นนำหลาย ๆ ที่ ซึ่งชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยว่า BYD ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมาก ๆ จากจีนเนี่ยกำลัง สร้างปรากฏการณ์แซงหน้าเจ้าตลาดเดิมอย่าง Tesla ไปแล้วแบบต่อเนื่องด้วย
ค่ะ ข้อมูลที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ชัดสุดๆ เลยก็คือตัวเลขยอดจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ในกลุ่ม EU 27 นะคะ ข้อมูลจาก ACEA เนี่ยบอกเลยว่า BYD ทำยอดขายแซง Tesla ได้เป็นเดือนที่ 2 ติดกันแล้วนะคะ ก็คือทั้งเดือนกรกฎาคม แล้วก็ล่าสุดเลยสิงหาคม 2025 ที่เพิ่งผ่านมานี่เอง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็ไม่ใช่แค่อ่านตัวเลขให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันถึงแก่นเลย ว่ากลยุทธ์อะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะในมุมของ ศึกชิงความคุ้มค่านะครับ หรือว่าสงครามราคา แล้วก็เรื่องความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ที่ดูเหมือนตอนนี้จะโดนใจคนยุโรปมากกว่าเอาละครับมาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ตัวเลขซึ่งเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ ให้ Tesla ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตัวเลขเดือนสิงหาคม 2025 ที่ออกมาล่าสุดนี่ชัดมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับตัวเลขที่ว่า
ในกลุ่มประเทศ EU 27 นะคะ เดือนสิงหาคมเนี่ย BYD มีจดทะเบียนรถใหม่รวม 91,030 คัน ส่วน Tesla อยู่ที่ 8,220 คัน คือ BYD นำอยู่เกือบพันคันเลยนะคะ แต่จุดที่แบบน่าตกใจกว่านั้นคืออัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ
อ๋อ ตรงนี้เองที่ทำให้หลายคนแบบหันมามองกันเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ยอดขาย BYD เดือนสิงหาคมโตขึ้นถึง plus 201.3%ค่ะ เทียบกับปีก่อนคือพุ่งขึ้น 3 เท่ากว่าเลยนะคะ ส่วนทางกับ Tesla เลยที่ยอดขายใน EU กลับลดลงถึงลบ 36.6%ในช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะๆเลย
โห ที่สำคัญมาก ๆ คือ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือ BEV โดยรวมใน EU เดือนสิงหาคมเนี่ย มันไม่ได้แย่นะครับ มันโตขึ้นด้วยซ้ำโตถึง 30.2%เลย แต่ Tesla ที่เคยเป็นผู้นำตลาดมาตลอดกลับมียอดขายดิ่งลง สวนทางตลาดแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย
มันบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องปกติแล้วล่ะค่ะ หรือแค่ความผันผวนสั้นๆ ข้อมูลยังชี้ด้วยนะคะว่ายอดขาย Tesla ใน EU เนี่ยลดลงติดต่อกันมาถึง 8 เดือนแล้วนะคะ
8 เดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 8 เดือนนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่ากลยุทธ์เดิม หรือตำแหน่งทางการตลาดเดิมของ Tesla อาจจะกำลังเจอปัญหาหนัก ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของตลาดยุโรปแล้วค่ะ
โห8 เดือนติดต่อกันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันเหมือนจะชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างมากกว่าแค่สะดุดนิดหน่อย แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ BYD เขาทำได้ดีกว่ามาก ๆ เลย โดยเฉพาะเรื่องที่คนยุโรปอาจจะแคร์มาก ๆ ตอนนี้ อย่างราคา ความหลากหลายหรือเปล่าครับ กลยุทธ์ของ BYD มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ
ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ จะเห็นเลยว่าความสำเร็จของ BYD เนี่ย เป็นผลจากกลยุทธ์ที่เขาวางแผนมาอย่างดี แล้วก็ปรับตัวเร็วมากๆค่ะ ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ คือความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ได้กว้างกว่าจริง ๆ
หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีแค่รถ BEV ไฟฟ้าล้วนอย่างเดียวหรอครับ
ใช่ค่ะ BYD มีทั้งรถ BEV ที่ฮิตๆกันอย่าง Dolphin Atto 3 แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขามีรถยนต์ Plug-in Hybrid หรือ PHEV อย่าง Seal U DM-i ที่กำลังมาแรงมากเลยค่ะ รถพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกลุ่มขนาดเล็กถึงกลาง ซึ่งเป็นไซส์ที่คนยุโรปเขานิยมกันนะคะ ขับในเมืองก็คล่องตัว มันจะต่างจาก Tesla ที่เน้นโมเดล Y กับโมเดล 3 ซึ่งมันจะใหญ่กว่าแล้วก็ราคาสูงกว่าชัดเจนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือน BYD มีตัวเลือกที่มันเข้าถึงง่ายกว่าทั้งขนาดแล้วก็ราคาด้วย
ก็นั่นแหละค่ะนำไปสู่ประเด็นที่ 2 เลย คือกลยุทธ์ด้านราคาและความคุ้มค่าค่ะ BYD ใช้ราคาเป็นอาวุธสำคัญเลย บุกตลาดด้วยข้อเสนอที่แบบดึงดูดใจมากๆ มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าบางรุ่นอย่าง Seal U DM-i เนี่ยอาจจะได้รับการสนับสนุนบางอย่างด้วยซ้ำทำให้ตั้งราคาได้เปรียบคู่แข่งมากๆ
แล้วอะไรคือเบื้องหลังล่ะครับ ที่ทำให้ BYD เขาสามารถกดราคาลงมาสู้ได้ขนาดนั้นเลย
จุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือ BYD เขาผลิตแบตเตอรี่เองค่ะ ที่เรียกว่า Blade Battery นะคะ ซึ่งเป็นแบตแบบ LFP หรือ Lithium Iron Phosphate ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับแบต NMC ที่ใช้ในรถยุโรปหรือ Tesla บางรุ่น
อ๋อ แบต LFP ที่เขาฮิตๆกัน
ใช่ค่ะ และเขายังออกแบบให้เซลล์แบตเตอรี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรถไปเลย ที่เรียกว่า Cell to Pack นะคะ มันช่วยลดน้ำหนัก เพิ่มความแข็งแรง แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารได้อีก การที่ BYD คุมเทคโนโลยีแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานแบตเตอรี่ได้เกือบหมด ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแบบเนี้ยคือความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่แบบมหาศาลเลย ที่ทำให้เขาสามารถทำสงครามราคาได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ ค่ะ
เจอ BYD สวนมาทั้งหมัดราคา ทั้งความหลากหลายแบบนี้ Tesla ก็คงมีเนาๆร้อนๆบ้างแหละครับเนี่ย แต่เหมือนจะมีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ BYD ใช้แล้วได้ผลดีมากๆเลย คือการใช้รถ PHEV Plug-in Hybrid บุกตลาดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลยุทธ์ PHEV นี่ถือว่าฉลาดแล้วก็มองการไกลมากนะคะ มันมีประโยชน์หลายด้านเลย อย่างแรกก็คือช่วยลดความกังวลของคนที่ยังไม่มั่นใจเรื่องระยะทางวิ่งของ BEV หรือว่าโครงสร้างพื้นฐาน สถานีชาร์จ อะไรพวกเนี้ยนะคะ PHEV ก็เลยเป็นเหมือนสะพานเชื่อมให้คนกลุ่มเนี้ยกล้าเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น
ครับ แล้วประโยชน์อีกด้านล่ะครับ ที่เกี่ยวกับพวกกฎระเบียบอะไรพวกนี้
ด้านนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเรื่องภาษีและกฎเกณฑ์ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากว่ารถยนต์ PHEV เนี่ยอาจจะไม่อยู่ในข่ายการตรวจสอบหรือมาตรการกำแพงภาษีนำเข้า ที่ทาง EU เขากำลังพิจารณาอย่างเข้มข้นเลยสำหรับรถยนต์ BEV ที่ผลิตในจีน ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนทางการค้าอยู่เลยนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นการใช้ PHEV เพื่อเลี่ยงประเด็นภาษีตรงนั้นไป
อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ค่ะ การเน้นทำตลาด PHEV ก็เลยอาจจะเปรียบได้กับการเดินเกมอ้อมกำแพงภาษีอย่างชาญฉลาดนะคะ
เป็นการวางหมากที่ซับซ้อนแล้วก็มองรอบด้านจริง ๆ นะครับเนี่ย
โรปเคยพุ่งสูงถึง 546%เลยนะคะ ในเดือนเมษายน 2025 ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า
โห 500 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่า PHEV เนี่ยเป็นหัวหอกสำคัญเลยที่ช่วยให้ BYD แล้วก็แบรนด์จีนอื่น ๆ สามารถเจาะตลาดยุโรปได้อย่างรวดเร็วมาก
ครับ นอกจากเรื่องผลิตภัณฑ์ เรื่องราคาแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่มันเอื้อให้ BYD เติบโตได้ดีขนาดนี้
อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือทัศนคติของผู้บริโภคยุโรปที่เปลี่ยนไปค่ะ ผลสำรวจจากหลาย ๆ ที่ชี้ตรงกันเลยว่า คนยุโรปเปิดใจยอมรับรถยนต์จากจีนมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ มีข้อมูลหนึ่งระบุว่ามากกว่า 1 ใน 3 ของคนที่ตอบแบบสำรวจ แสดงความสนใจที่จะซื้อรถยนต์จากจีน แล้วก็เกือบครึ่งหนึ่งเลย เชื่อมั่นว่าแบรนด์จีนนำเสนอความคุ้มค่าที่ดี หรือ good value for money นะคะ
พอความกังวลเดิมๆเรื่องคุณภาพมันเริ่มลดลงไป ปัจจัยเรื่องราคาก็เลยมีน้ำหนักมากขึ้นทันทีเลยสิครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เมื่อความเชื่อมั่นในคุณภาพแล้วก็เทคโนโลยีของรถยนต์จีน โดยเฉพาะในกลุ่มพรีเมียม มันเริ่มทัดเทียมกับคู่แข่งจากตะวันตกได้แล้ว ความได้เปรียบด้านราคาของ BYD ก็เลยกลายเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคจำนวนมากเลยค่ะ กลยุทธ์ราคาที่ดุดันของ BYD ก็เลยยิ่งส่งผลทวีคูณ สร้างแรงส่งให้ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ฟังดูเหมือน BYD นี่เตรียมการบ้านมาดีมาก ๆ เลยนะครับ คราวนี้หันมามองทาง Tesla บ้าง อะไรคือจุดที่ทำให้พวกเขาสะดุดในตลาด EU ตอนนี้ครับ อะไรคือจุดอ่อนเชิงกลยุทธ์ที่เห็นได้ชัด ๆ บ้างครับ
จุดอ่อนหลักๆของ Tesla ในบริบทตลาดยุโรปปัจจุบันที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้ก็มีอยู่หลายประการนะคะ อย่างแรกที่ชัดเจนเลยคือ ช่องว่างของผลิตภัณฑ์หรือ Product Gap ค่ะ การที่ Tesla ยังไม่มีรถยนต์รุ่นเริ่มต้น หรือรุ่นที่ราคาเข้าถึงง่ายกว่าโมเดล 3 เนี่ยทำให้พลาดโอกาสสำคัญ ในการเข้าถึงตลาดมวลชนหรือ mass market ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ซื้อขนาดใหญ่ แล้วก็กำลังโตเร็วมากในยุโรปค่ะ
แต่ Tesla เขาก็พยายามลดราคาโมเดล Y กับโมเดล 3 ลงมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็ใช้กลยุทธ์ลดราคานะคะ แต่ดูเหมือนจะยังไม่พอที่จะสู้กับโครงสร้างต้นทุนที่ต่ำกว่า แล้วก็ความหลากหลายของ BYD ได้ นี่คือข้อจำกัดด้านราคาหรือ price limits ค่ะ ถึงแม้จะลดราคาลงมาแล้ว แต่ราคาสุดท้ายมันก็ยังสูงกว่าตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่าจาก BYD หรือแบรนด์จีนอื่น ๆ อยู่ดีนะคะ
ซึ่งผลลัพธ์มันก็สะท้อนออกมาในยอดขายที่สวนทางกับตลาดโดยรวมอย่างที่คุยกันตอนแรก
ชัดเจนเลยค่ะ การที่ยอดขาย Tesla ลดลงต่อเนื่อง 8 เดือน สวนทางกับตลาด BEV โดยรวมที่โตตั้ง 30%เนี่ย ชี้ให้เห็นสิ่งที่นักวิเคราะห์บางคนเขาเรียกว่า product disconnect นะคะ หรือพูดง่ายๆ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่ Tesla กำลังขายอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะโมเดล Y กับ 3 ที่เป็นรุ่นหลัก มันเริ่มไม่ค่อยตอบโจทย์ หรือไม่โดนใจความต้องการส่วนใหญ่ของคนยุโรป ที่หันมาให้ความสำคัญกับความคุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็มองหารถที่ขนาดเหมาะกับการใช้งานในเมือง หรือมีทางเลือกแบบ PHEV มากขึ้นนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แต่เหมือนผมเคยได้ยินข่าวว่า Tesla ก็ยังออกมาบอกว่าตัวเองยังนำอยู่นะครับ อันนี้มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ ประเด็นนี้มีการเล่นกับนิยามทางภูมิศาสตร์นิดหน่อยค่ะ คือถ้าเราดูตัวเลขเฉพาะในสหภาพยุโรป 27 ประเทศ EU 27 ซึ่งเป็นตลาดหลักที่ ACEA เขาใช้อ้างอิง แล้วก็เป็นพื้นที่สำคัญในการกำหนดนโยบายต่างๆ เนี่ย BYD แซงหน้า Tesla ไปแล้วจริง ๆ ค่ะในเดือนสิงหาคม
อ๋อครับ แล้วที่ Tesla เขาอ้างอิงคือตัวเลขไหนครับ
Tesla มักจะพูดถึงตัวเลขของยุโรปที่กว้างขึ้นค่ะ ซึ่งเขาจะรวมเอาสหราชอาณาจักรหรือ UK แล้วก็กลุ่มประเทศ EFTA อย่างเช่น นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ อะไรพวกนี้เข้าไปด้วย ซึ่งถ้านับรวมพื้นที่เหล่านี้ทั้งหมดในเดือนสิงหาคม Tesla ก็ยังมียอดขายรวมสูงกว่าอยู่ค่ะ ประมาณ 14,831 คัน เทียบกับ BYD ที่ประมาณ 11,455 คัน
เข้าใจแล้วครับ เป็นการเลือกใช้ตัวเลขคนละชุดกันนั่นเอง
ค่ะ ก็อาจจะมองได้ว่าการที่ Tesla พยายามเน้นตัวเลขภาพรวมที่กว้างกว่า อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขาก็ตระหนักถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในตลาดหลักอย่าง EU 27 ซึ่งเป็นตลาดที่มีความสำคัญมาก ๆ ต่อทิศทางนโยบายและกฎระเบียบในอนาคตนั่นเองค่ะ
ครับ แล้วในภาพรวมการแข่งขันทั้งหมดตอนนี้ มีผู้เล่นรายอื่นที่น่าจับตามองอีกไหมครับ นอกเหนือจากศึกระหว่าง BYD กับ Tesla เนี่ย
มีแน่นอนค่ะ การรุกตลาดของจีนไม่ได้มีแค่ BYD แบรนด์เดียวนะคะ SAIC Motor ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ MG นะคะ ก็ทำผลงานได้ดีมากเหมือนกัน ยอดขาย MG ในเดือนสิงหาคมโตถึง 59.4%เลยนะคะ แล้วถ้าดูส่วนแบ่งตลาดสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิงหาคม 2025 หรือ YTD ใน EU เนี่ย MG มีส่วนแบ่งอยู่ที่ 1.9%ซึ่งจริง ๆ แล้วสูงกว่าทั้ง BYD 1.3 และ Tesla 1.2 เสียอีกนะคะ
โห จริงเหรอครับเนี่ย แสดงว่า MG ก็เป็นอีกแบรนด์ที่มาแรงเงียบๆ แต่กินส่วนแบ่งไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือการรุกแบบหลายแบรนด์หลายระดับราคาจากจีนเลยสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการแข่งขันที่ซับซ้อนขึ้นมาก ๆสำหรับค่ายรถยนต์ยุโรปดั้งเดิม ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่ได้อยู่เฉย ๆ นะคะ ค่ายใหญ่อย่าง Stellantis Volkswagen Group หรือ Renault ก็มียอดขายที่เติบโตในเดือนสิงหาคมเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็มาจากการเร่งส่งมอบรถยนต์ PHEV เพื่อทำตามเป้าหมายด้านมลพิษ แล้วก็สู้ศึกราคา แต่ก็ยังคงเจอกับความท้าทายด้านต้นทุน แล้วก็เทคโนโลยีแบตเตอรี่เมื่อเทียบกับคู่แข่งจากจีนโดยเฉพาะ BYD ที่มีความพร้อมสูงมากๆค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดแล้วก็น่าติดตามจริง ๆ ครับ สรุปแล้วเราควรมองปรากฏการณ์ที่ BYD แซง Tesla ใน EU ครั้งนี้ยังไงดีครับ อะไรคือบทเรียนสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ครับ
ประเด็นสำคัญเลยนะคะคือ การที่ BYD ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาด EU ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะผลิตภัณฑ์ดี หรือราคาถูกเท่านั้น แต่มันคือชัยชนะของกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นและปรับตัวเร็วค่ะ BYD แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในความต้องการที่แท้จริงของตลาดยุโรปณปัจจุบัน ทั้งเรื่องความคุ้มค่า ความหลากหลายทั้ง BEV และ PHEV แล้วก็ยังสามารถนำทางผ่านภูมิทัศน์ด้านกฎระเบียบที่ซับซ้อนได้ดีกว่า ซึ่งอาจจะเหนือกว่าแนวทางที่มุ่งเน้นนวัตกรรม BEV เป็นหลักเพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
เหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างการอ่านเกมตลาด การมีแต้มต่อด้านต้นทุน แล้วก็การวางแผนรับมือกับกฎเกณฑ์ต่างๆ ได้อย่างลงตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาใช้ความได้เปรียบจากการควบคุมห่วงโซ่อุปทาน และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ มาสร้างความได้เปรียบด้านราคา ขณะเดียวกันก็ใช้ PHEV เป็นเครื่องมือลดความเสี่ยง แล้วก็ขยายฐานลูกค้า เป็นการผสมผสานกลยุทธ์ที่น่าศึกษามาก ๆ เลยค่ะ
และสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆล่ะครับ การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นแบบนี้ มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
ผลดีโดยตรงเลยนะคะ คือเราน่าจะมีตัวเลือกรถยนต์ไฟฟ้าที่หลากหลายมากขึ้น ในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นค่ะ การแข่งขันจะกระตุ้นให้ผู้ผลิตทุกค่ายต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ปรับราคาเพื่อดึงดูดลูกค้า นอกจากนี้มันยังอาจจะส่งผลกระทบต่อแนวนโยบายของยุโรป ทั้งด้านอุตสาหกรรมและการค้า ที่อาจจะต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ สุดท้ายนี้มีประเด็นไหนที่อยากจะฝากให้เราคิดต่อ หรือว่าจับตามองเป็นพิเศษหลังจากนี้ไหมครับ
สิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุดเลยนะคะ หลังจากนี้คือการตั้งฐานการผลิตในยุโรปของ BYD ค่ะ พวกเขากำลังเดินหน้าสร้างโรงงานผลิตรถยนต์แห่งแรกในยุโรปที่ประเทศฮังการี แล้วก็ตั้งเป้ากำลังการผลิตไว้สูงถึง 300,000 คันต่อปีภายในปี 2020 เลยนะคะ
300,000 คัน
ใช่ค่ะ การผลิตในท้องถิ่นแบบนี้จะยิ่งทำให้ BYD ได้เปรียบทั้งด้านต้นทุนโลจิสติก แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสามารถหลีกเลี่ยงกำแพงภาษีนำเข้าได้อย่างสมบูรณ์ในระยะยาวค่ะ
โอ้โห นั่นหมายความว่าความได้เปรียบด้านราคาจะยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ คำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ โรงงานใหม่ในฮังการีจะกลายเป็น game changer ตัวจริง ที่พลิกสมการราคาในตลาดยุโรปไปเลยหรือไม่ มันจะบีบให้ Tesla แล้วก็ค่ายรถยนต์ยุโรปดั้งเดิมต้องปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่อย่างไร เราจะได้เห็นการตอบโต้ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ การร่วมมือในรูปแบบที่ไม่เคยคาดคิด หรือการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในอุตสาหกรรมยานยนต์ยุโรปที่ชัดเจนยิ่งกว่านี้ในอนาคตอันใกล้ นี่คือสมรภูมิที่เพิ่งเริ่มต้นและน่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้ติดตามสถานการณ์นี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ที่เข้มข้นชัดเจนมากๆครับ
ยินดีเสมอค่ะ
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.